ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดแหล่งรวมข่าวสารล่าสุดโดดเด่น และเร็วที่สุด ในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่คนทั้งวงการพูดถึงนั่นคือ 2026 Sport GT ชื่อที่ดังก้องอยู่ในแวดวงรถยนต์สมรรถนะสูง และเป็นรถที่กล้านิยามใหม่ ให้กับรถแกรนด์ทัวเรอร์ในยุคปัจจุบัน เมื่อมองแวบแรก 2026 Sport GT ถือเป็นรถที่โดดเด่น สะดุดตาด้วยเส้นสายที่เฉียบคมรูปลักษณ์ที่กว้าง และรูปทรงที่บ่งบอกถึงความเร็วแม้ ในขณะจอดนิ่งด้านหน้าดูดุดัน แต่แฝงไว้ด้วยความประณีต ด้วยกระจังหน้าทรงต่ำที่ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์บางเฉียบฝากระโปรงหน้าทรงยาวบ่งบอกพลังอันทรงพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงและด้านหลังที่โฉบเฉี่ยวพร้อม สปอยเลอร์แบบ active ช่วยเติมเต็มปริศนาด้านอากาศพลศาสตร์ ให้สมบูรณ์แบบทุกช่องระบายอากาศทุกส่วนโค้งได้รับการออกแบบมาไม่เพียงเพื่อสไตล์แต่ยังเพื่อสมรรถนะอีกด้วย ใต้ฝากระโปรง Sport GT ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 เทอร์โบคู่ 4.0 ลิตรที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้กำลังมหาศาลถึง 680 แรงม้า และแรงบิด 650 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดรถคันนี้เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.2 วินาทีแต่นี่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ drag strip ธรรมดาความอัจฉริยะที่แท้จริงของ GT อยู่ที่การผสมผสานพลังดิบเข้ากับความสะดวกสบายในการเดินทางคุณสามารถซิ่งบนออโตบานด้วยความเร็วสูง หรือจะซิ่งบนเส้นทางภูเขาได้อย่างสง่างาม ด้วยระบบช่วงล่างแบบปรับได้ที่ปรับปรุงใหม่ ตัวรถสามารถปรับโช้คอัพได้ภายในเสี้ยววินาทีมอบการขับขี่ที่นุ่มนวลเมื่อคุณต้องการ และการตอบสนองที่เฉียบคมเมื่อคุณต้องการ มีอะไรใหม่ในปี 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แชสซีได้รับการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด วัสดุที่เบากว่าตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้น และการกระจายน้ำหนักที่เกือบสมบูรณ์แบบ 50-50 ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร การเข้าโค้งที่แม่นยำลดการโคลงของตัวถัง และประสบการณ์การขับขี่ที่ให้ความรู้สึกราวกับรับรู้ทางการระบบขับเคลื่อนล้อหลังเป็นอุปกรณ์ มาตรฐานแต่มีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน4ล้อเสริม ที่ให้การยึดเกาะ และการควบคุมที่ดีขึ้นแม้ ในสภาพถนนที่ยากลำบากไม่ว่าคุณจะกำลังทะยานสู่จุดสูงสุดบนสนามแข่งหรือแล่นไปตามถนนเลียบชายฝั่ง Sport GT จะช่วยให้คุณมั่นใจและควบคุมรถได้อย่างมั่นคง เข้าห้องโดยสารคุณจะพบกับการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และเทคโนโลยีเบาะนั่ง และแผงหน้าปัดหุ้มด้วยหนังนุ่มตกแต่ง ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ และปุ่มควบคุมอลูมิเนียมขัดเงาที่เพิ่มความสปอร์ตห้องโดยสารเน้นที่ผู้ขับขี่เป็นหลักโดดเด่น ด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัลโค้งขนาด 14 นิ้ว พร้อมข้อมูลการขับขี่ที่ปรับแต่งได้ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด 12.9 นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และการอัปเดตผ่านระบบไร้สายแม้แต่ระบบสั่งงานด้วยเสียง ก็ได้รับการอัปเกรด ให้ชาญฉลาดขึ้นเร็วขึ้น และสนทนาได้มากขึ้น มาพูดถึงเคล็ดลับเด็ดโหมด GT กันโหมดการขับขี่ใหม่ นี้ผสาน รวมแรงบิดเชิงเวกเตอร์แบบไดนามิก การปรับจูนคันเร่งที่เฉียบคมขึ้น และโปรไฟล์ไอเสียที่ปรับปรุงใหม่ เพียงกดสวิตช์รถก็จะเปลี่ยนโฉมแรงบิดจะแน่นขึ้นเสียงคำรามดังขึ้น และเชื่อมโยงคุณกับความดุดัน โดยตรงไม่ใช่แค่โหมดการขับขี่แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ความปลอดภัยก็ไม่ได้ถูกมองข้ามเช่นกัน คุณจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีกึ่งอัตโนมัติล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบช่วยควบคุมและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบเบรกแบบคาดการณ์ล่วงหน้า และกล้อง 360 องศาพร้อมระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วย AI ออกแบบมาเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ แอร์